สวัสดีค่ะทุกคนในช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ในที่สุดเราก็มีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยือนออฟฟิศของ Hitech ค่ะ เราเดินตรงมาจากทางออก 5 MRT พหลโยธินนะคะ มาทางลาดพร้าวซอย 3 จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าซอยค่ะ มาที่ตึก 3 ที่อยู่ด้านในสุดนะคะ จากนั้นกดลิฟต์ขึ้นมาชั้น 7 เราก็เจอเลยค่ะ อย่างที่รู้กันนะคะว่า Hitech เขาเป็นทั้งแพลตฟอร์มจำหน่ายอีบุ๊กในไทย แล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของเครื่องอ่านหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-reader แบรนด์ Boox ด้วยค่ะ ฉะนั้นเหตุผลที่เรามาในวันนี้ก็คือน้องคนนี้ค่ะ Boox Go 10.3 วันนั้นเราไปกับพี่ที่สนิทกันหนึ่งคนนะคะ ตอนแรกที่นัดกันไปเนี่ยกะว่าจะไปดูหน่อยค่ะว่า เอ๊ะเครื่องที่มันไม่มี front light แต่เขาบอกว่ามันสว่างมากนี่มันเป็นยังไง ทั้งบางทั้งเบาอะจริงแค่ไหน สรุปว่าก็ได้อุ้มกลับบ้านมาคนละเครื่องค่ะ ขอแนะนำไว้ก่อนเลยว่าน้องคนนี้ควรมีเคสปกนะคะ เพราะว่าเขาบางมากๆเลยค่ะใส่เคสปกจะได้อุ่นใจเนอะความประทับใจของเรานะคะ ก็คือเขาบางแล้วก็เบามาก พอถือแล้วค่ะ ไม่รู้สึกว่าเทอะทะหรือเกะกะเลย แสดงผลได้คมชัดมากแม้ไม่มีไฟหน้าจอ แต่ว่าถ้าไฟห้องสว่างปกติก็อ่านได้ชัดเจนนะคะ เพราะว่าพื้นจอเขาทำมาสว่างจริง ๆ ที่สำคัญคือตอบสนองการเขียนได้ดีค่ะ delay น้อยเวลาเขียนค่อนข้างราบรื่นนะคะ ไม่มีอะไรติดขัดเลย เป็น e-reader จอใหญ่เครื่องแรกของเราเลยนะคะ รู้สึกว่าคุ้มค่าแล้วก็ชอบมากๆเลยค่ะ